เรียนพี่น้องสื่อมวลชน และพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวที่เคารพทุกท่านนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของเรานั้นตระหนัก ถึงนโยบายที่รัฐบาล แพทองธารชินวัตรได้แถลงต่อสภาผู้แทนราษฎร เมื่อวันที่ 12 กันยายน 2566 ที่มอบหมายภารกิจให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการเรื่อง ตลาดนำ นวัตกรรมเสริมเพิ่มรายได้ และเพิ่มมูลค่า สินค้าเกษตรนี่คือนโยบายหลักที่กระทรวงเกษตรเรารับผิดชอบนะครับ และช่วงนี้เป็นช่วงที่เข้าสู่ฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าว พี่น้องเกษตรกร โดยเฉพาะเครือข่ายของกระทรวงเกษตรของเรานะครับว่าจะเป็นบดินทร์อาสาก็ดี เครือข่ายของสปก.เครือข่ายทุกหน่วยงานของกระทรวงเกษตรพี่น้องเกษตรกรเราส่งข้อมูลเข้ามาที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ผ่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคือท่านนฤมลภิญโญสินวัฒน์และรัฐมนตรีช่วยทั้งสองท่านท่านอัคราพรหมเผ่าท่านอิทธิสิริรัตยากรนะครับเรามีข้อมูลว่าพี่น้องทั้งหลายนะครับต้องการรัฐบาลช่วย ในการค่าเก็บเกี่ยวข้าวไร่ละพันตามที่รัฐเกษตรกรเคยได้มานะครับนอกจากนั้นในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่ผ่านมาก็มีผู้แทนราษฎรทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลหารือท่านประธานสภา บอกว่าพี่น้องประชาชนเกษตรกรนั้นต้องการให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ช่วยเหลือค่าเกี่ยวข้าวไร่ละ 1,000 บาทนะครับก็ขอเรียนว่ากระทรวงเกษตรของเรานั้นไม่ขัดข้องนะครับเรายินดีช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแต่เนื่องจากนะครับเรื่องการบริหารจัดการข้าวนั้นเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรามีคณะกรรมการ ที่เรียกว่าคณะกรรมการนบข.คณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาตินะครับและนอกจากนั้นเราจะมีอนุกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติด้วยนะครับการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรต้องผ่านคณะกรรมการชุดนี้นะครับแต่เนื่องจากเมื่อวันที่ เมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับ 20 พฤศจิกายน ปี 2566 นั้นมีมติคณะรัฐมนตรีนะครับได้กำหนดไว้บอกว่าในการจัดทำมาตรการ โครงการเพื่อสนับสนุนหรือให้ความช่วยเหลือเกษตรกร และภาคเกษตรต่อจากนี้ไปให้ทุกหน่วยงานหลีกเลี่ยงการดำเนินการลักษณะให้เงินอุดหนุนช่วยเหลือชดเชยหรือประกันราคาสินค้าเกษตรโดยตรงแก่เกษตรกร และให้พิจารณาดำเนินการโครงการลักษณะที่เป็นการสนับสนุนเพื่อเพิ่มระดับผลิตผล ของภาคการเกษตร การพัฒนาภาคเกษตรตลอด ห่วงโซ่อุปทานหรือเป็นการยกระดับกระบวนการผลิตและสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่สินค้าเกษตร ซึ่ง ช่วยให้เกษตรกรสามารถสร้างรายได้ของตนเองได้อย่างเพียงพอในระยะยาว และดำรงชีวิตได้ อย่างมีคุณภาพและมีความยั่งยืนต่อไปอันนี้ขอบเขตของคณะรัฐมนตรีที่ได้ประชุมมติเมื่อวันที่ 21 นะครับตัวที่ 21 พฤศจิกายน 66 นะครับฉะนั้นอย่างไรก็ตามแต่นะครับถึงแม้ว่ามติครม.นั้นจะ ฟิกไว้ว่าไม่ให้กระทรวงเกษตรในการที่ช่วยเหลือโดยตรงนะครับแต่รัฐบาลเองก็มีมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องนะครับโดยเฉพาะการชะลอการขายข้าว สิ่งไหนที่มีความสินค้ามากราคามันก็ถูกง่ายๆกันแล้วกันนะครับฉะนั้นรัฐบาลชุดนี้มีมาตรการในการชะลอการขายข้าวนะครับโดยให้พี่น้องเกษตรกรนั้นสามารถนะครับเอาข้าวนั้นไปจำนำหรือไปขาย ไปให้ก่อนให้เอาเงินมาก่อนนะครับโดยรัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงเกษตรและธกส.นะครับไปรับจำนำและจำนำข้าวในยุ้งฉางของพี่น้องเกษตรกรนะครับพี่น้องไม่ต้องเอาข้าวไปที่ร้านค้าพี่น้องมีข้าวอยู่ที่ยุ้งฉางของตนเองหรือมีข้าวที่เก็บในใส่ถุงใส่กระสอบเลี้ยงไว้เป็นระเบียบสามารถให้ธกส.ตรวจสอบได้ท่านก็สามารถนะครับไปติดต่อธกส.เพื่อรับเงินไปใช้ยังไม่ได้ขายนะครับข้าวอยู่ที่บ้านของท่านนะครับท่านสามารถเอาเงินไปใช้ก่อนเลยนะครับราคาที่ทางรัฐบาลกำหนดไว้นะครับ เป้าหมายนะครับเป้าหมายที่ไว้คือ3 ล้านตัน ข้าวเปลือกโดยกำหนดข้าวเปลือกที่ร่วมโครงการ และวงเงินสินเชื่อ ต่อตันดังนี้นะครับข้าวเปลือกหอมมะลิตันละ 12,500 บาท ข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่ตันละ 11,000 บาท ข้าวเปลือกปทุมธานี ตันละ 10,000 บาท ข้าวเปลือกเจ้าตันละ 9,000 บาทและข้าวเปลือกเหนียวตันละ 10,000 บาท อันนี้พี่น้องเกษตรกรสามารถเก็บข้าวในยุ้งฉางของตนเองได้นะครับแล้วก็สามารถเอาเงินไปใช้ได้ก่อนช่วงนี้เพื่อชะลอการขายข้าวนะครับนอกจากนั้น รัฐบาลชุดนี้ยังให้ค่าฝากเก็บข้าวของท่านด้วยนะครับปกติสมัยก่อนนะครับเราจำนำข้าว เราต้องเอาข้าวไปไว้ที่ยุ้งฉางหรือโรงสีนะครับเที่ยวนี้เอาไว้ที่ยุ้งฉางของพี่น้องเกษตรกรใต้ถุนบ้านเกษตรกรก็ได้นะครับรัฐบาลจัดเงินให้ค่าฝากนะครับค่าฝากไว้ก่อนนะครับสมัยก่อนต้องมาให้พ่อค้าให้โรงสีเที่ยวนี้นะครับเราจะค่าฝากข้าวไว้ให้กับเกษตรกรเงินก้อนเดียวกันนะครับเราเคยให้กับโรงสีให้พ่อค้าตอนนี้เรามาให้เกษตรกรนะครับค่าฝากนะครับเขาให้ตันละ 1,500 บาทนะครับข้าวอยู่กับบ้านเรามีกี่ตันก็คิดเอาเงินไปเลยนะครับจากธกส.จ่ายเป็นเงินสดนะครับ ให้ค่าฝากตันละ 1,500 บาท กรณีที่เกษตรกรไม่มียุ้งฉางไม่มีที่เก็บข้าวนะครับก็สามารถไปฝากไว้กับสหกรณ์หรือสถาบันการเกษตรนะครับถ้ากรณีนี้นะครับรัฐบาลจะจ่ายให้ สถาบันเกษตรกรที่รับฝากตันละ 1,000 บาท และยังให้พี่น้องเกษตรกรอีกตันละ500 บาทนะครับกรณีที่ไม่มียุ้งฉางไม่มีที่เก็บนะครับถ้าท่านมีที่เก็บอยู่แล้วใต้ถุนบ้านท่านได้ตันละ 1,500 นะครับแต่ท่านไม่มีท่านไปฝากสหกรณ์ไว้หรือฝากศูนย์ข้าวต่างๆที่มีที่เก็บฉางข้าวนะครับท่านยังได้เงินอีกตันละ500 บาทนะครับอันนี้คือมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องรัฐบาลเข้าใจนะครับว่าช่วงนี้ราคาข้าวตกต่ำเพราะว่าข้าวมันล้นตลาดกำลังออกมาผลิตออกมาเยอะๆนะครับรัฐบาลก็ชะลอการขายนะครับก็ขอเรียนพี่น้องว่ารัฐบาลนะครับถึงแม้ว่าช่วงนี้นะครับมติไร่ละ1,000 บาทยังไม่ออกมานะครับแต่ว่ารัฐบาลมีแผนในการช่วยเหลือชะลอการระบายข้าวสู่ตลาดโดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และธกส.นะครับก็ถือโอกาสที่เรียนให้พี่น้องเกษตรกรรับทราบนะครับผู้ปลูกข้าวนะครับ นอกจากนั้นนะครับทางด้าน กระทรวงเกษตรของเรานะครับ ร่วมกับธกส.นี่จะมีโครงการสินเชื่อเพื่อการรวบรวมข้าวและสร้างมูลค่าเพิ่มโดยสถาบันเกษตรกร ที่ปีการผลิต 2567/2568 เพื่อให้สถาบันเกษตรไปรวบรวมข้าวเก็บไว้อย่าเพิ่งออกตลาดช่วงนี้นะครับรัฐบาลมาตรการอย่างนี้นะว่า สถาบันเกษตรกรที่จะเก็บข้าวไว้นะครับก็มี สหกรณ์การเกษตรกลุ่มเกษตรกรวิสาหกิจชุมชนและศูนย์ข้าวชุมชนนะครับโดยรัฐบาลมีงบประมาณสินเชื่อให้สถาบันเกษตรได้กู้ไปนะครับตั้งไว้ 15,000 ล้านบาทนะครับโดยนะครับคิดดอกเบี้ยในการฝากนะครับอัตราดอกเบี้ย อยู่ที่ 4 บาท 50 สตางค์ปัจจุบันนะครับดอกเบี้ย MLR นะครับร้อยละ6 บาท 6.125 บาทต่อปีนะครับโดยมาตรการรัฐบาลตอนนี้คือให้สถาบันเกษตรกรชำระดอกเบี้ยร้อยละ 1 ต่อปีส่วนที่เหลือร้อยละ3 บาท 50 สตางค์นั้นรัฐบาลออกให้นะครับอันนี้คือมาตรการในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะครับในฤดูการผลิต 66/68 นี้นะครับ ขอเรียนพี่น้องว่ากรณีที่พี่น้องเรียกร้อง ราคาค่าเกี่ยวข้าวไร่ละ1,000 บาทนะครับเนื่องจากเราติดมติครม.ที่ผมกล่าวเบื้องต้นคือวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 ที่ห้ามให้เงินโดยตรงเกษตรกรเนี่ยนะครับรัฐบาลเองเตรียมนะครับเตรียมที่เสนอครม.เพื่อที่จะช่วยเหลือเกษตรกรที่เมื่อหลายโครงการนะครับอาจจะเป็นโครงการจำนำข้าวในยุ้งฉางตนเองก็ดีนะครับหรือค่าเก็บรักษาข้าวในยุ้งฉางข้าวตนเองนะครับหรือว่าไปฝากไว้กับสถาบันการเกษตรนะครับเราก็มีมาตรการเตรียมไว้เพื่อที่จะขอความเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีเร็ววันนี้นะครับ